ไม่ปล่อยให้รอนานครับเซิร์กซี่ครับเคลื่อนไหวแล้วครับหลังพลาดจุดโทษกับ manchesterunited แพ้ฟูแล่มคาบ้านนะครับตกรอบ เอฟ เอ ครับเมื่อคืนนี้ครับ ขวัญหลงหลังเกม เอฟ เอ ครับรอบห้านะครับนะ manchesterunited ก็พลาดท่านะครับตกรอบไปนะครับนะในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในบ้านตัวเองด้วยครับหลังเสมอกับฟูแล่มนะครับนะ ทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนะด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็โดนจุดโทษนะครับนะและก็แพ้ไปนะครับ สามประตูต่อสี่นะครับเกมนี้นะครับโจชัวเซิร์กซี่นะครับกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ รับหน้าที่สังหารจุดโทษคนสุดท้ายของ manchesterunited นะครับแต่ยิงไปติดเซฟนะครับนะทางด้านของผู้รักษาประตูฟูแล่มนะครับก็ ยังมีอีกหนึ่งคนนะครับนะที่ยิงไม่เข้าก็เป็นทางด้านของลินเดเลิฟนะครับนะซึ่งยิงเป็นคนที่สี่เนี่ยก็โดนเซฟเช่นกันนะครับในขณะที่ฟูแล่มเนี่ยยิงไม่พลาดทั้งสี่คนเลยครับ ทำให้ manchesterunited นะครับที่เป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วครับก็ หมดลุ้นป้องกันแชมป์ เอฟ เอ คัพครับนะฮะก็สิ้นสุดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับและมีโอกาสลุ้นแชมป์แค่รายการเดียวคือยูโรปาลีกครับ ซึ่งตอนนี้เข้ารอบสิบหกทีมไปแล้วนะครับนะแต่ว่าต้องไปพบกับทางด้านของเรอัลโซเซดัดครับทีมดังจากลาลิก้าสเปนส่วนพรีเมียร์ลีกนะครับนะยังอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับมีแค่สามสิบคะแนนครับ ล่าสุดครับ โจชัวเซิร์กซี่นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะครับนะส่วนตัวนะครับนะเพื่อขอโทษแฟนบอล manchesterunited นะครับและทุกคนในทีมเนี่ยที่ทำให้ต้องผิดหวังนะครับก็ หลังจากตกรอบมาเนี่ยนะครับนะก็อดลุ้นแชมป์นะครับ เอฟ เอ ครับไปอีกหนึ่งรายการนะครับโจชัวเซิร์กซี่ครับโพสต์รูปแมนยูนะครับนะที่กำลังผิดหวังตกรอบ เอฟ เอ ครับโดยมีข้อความว่า ขอโทษที่ทำให้พวกคุณผิดหวังในวันนี้ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเหลือเชื่อ พร้อมอีโมจิรูปหัวใจนะครับเพื่อสื่อถึงการขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจหลังพลาดจุดโทษครับและนี่ก็คือสิ่งที่นักเตะนะครับนะผิดพลาดไปแล้วก็อยากจะให้ให้อภัยกันนะครับนะต้องบอกงี้ดีกว่านะครับสู้กันต่อไปนะครับนะสาวกแฟนแมนยูครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ